เปิดปะ
เปิด เปิดให้มึงเนี่ย
เปิดชะอม้จะพบ
โอ แพ่ว่าต้มน้ำซุปไว้พี่น้อง
อะไร
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเดือดเดือด น้ำต้มกระดูก
กระดูกหมู
โอ้ยข่อยเอาเนื้อติดกระดูกกับพ่อแล้ว
จ้า
อันนี้น้ำลวกเส้น
จ้า ปิดไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ปิดไปก่อน อ่ะเดี๋ยวแพ่ว่า
แค่เกี่ยวกับเทียม
เจียวกระเทียมก่อน ยังบ่ทันแล้วพี่น้องถั่วงอกผักผักก็ยังบ่ทันเตรียมเลย เปิดน้ำซุปให้มึงซื้อ เดี๋ยวค่อยพบกัน
ลูกขายยังเห็นเลยที่บอกว่าส่งมาคอยเก็บไปไว้
จี๊ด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  หอยหอยหอยตั้งไหนหอย
เอาสิคือนั่งนี่ แฮ โชดาชิกันโชดิฉันโช เฮ โชดาชิกันโชดิฉันโช
มาที่โต๊ะดอกเอ้ย
N I N E
เดี๋ยวมา อีกบีมันไม่เอา
N now N not
ยังกับบี
เฮ
ฮะ
โชดาชิกันโช
ไปก่อน ว่าเอาอีหยังมันกับดอก นัวมาเพิ่นเอาอีหยังมา
ชีวิตจะมีแต่ น้ำตา
น้ำส้มพี่น้อง ดีเตรียมของก่อน
แล้วค่ะ มา
มา เน่ๆจะมากินก๋วยเตี๋ยว เจียวกระเทียมแล้วเอ้ยเจียวกระเทียมยางงามพี่น้อง
แม่
พักไว้มันเย็นก่อน มีน้ำมันพร้อม น้ำมันใส่ก๋วยเตี๋ยวเสียบ
โอ้นั่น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 
ลูกค้ามาทาแล้ว วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้วยละบาทนะครับ
มีคันบ่บ่บ่
ถ้วยละบาทเตรียมตังมาหรือเปล่าครับ
ศูนย์บาท
ฮะ
ศูนย์บาท
เซ็นไว้ก่อนใช่ไหมโอเคเซ็นไว้
มาจ่ายเลย
ฮะ
มาจ่ายเลย
ไม่จ่ายเลย โอ้ แล้วน้องเนมเตรียมตังไว้หรือเปล่าน้ำอะไร
ใครเอาไปแล้ว
ฮะ ลูกค้ามาถ่าแล้ว
ไม่ได้
ก็ไปเบิ่งที่
ไม่อะไรอ่ะ
หืม
งอเสมี
ไม่มีมีเล็กนี่ไง
พี่หมอมี
ไม่มี
พอแล้ว
เอาว่ามีเขียวหรอ
พอแล้วเนี่ยพอแล้ว
เขียว ไอ้ไม่เอามีไอ้ไม่เอา
ของไอ้หมาของไอ้ขาว
มีเขียวของพี่หมอมีอะไรเนี่ย
โอ้
เอาไม่เอาสีเขียวพี่หมอเขียว นี่กินยัง
กินน้ำ พอแล้วลูกพอแล้ว
เดี๋ยวไอ้ผู้อื่นกินน้ำ
ปิดปิดไฟปิดไฟขึ้นเฮ้ยไปแค่ที่ถ้วย
แม่ เทใส่ถ้วยแล้ว เออ เอาไปใส่
น้องพี่มาเส้นยัง
เส้นมี
เส้นมีน้องไม้เส้นยัง
มีเขียว
มีเขียว
นี่เงินจักบาทจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวจ้า
น้องเน่เน่เอาเส้นเล็กทุจ้าก็ลูก ใหญ่เฮ็ดให้ มันห่อนอยู่เดี๋ยวใหญ่เฮ็ดให้
หน่อยหน่อย สาม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวซ้ำละห้าสิบบาทเด้อจ้า
โอ้ยมากินดีกว่า
มากินจังไรจ้าได้นั่งแล้ว
มันออกกันได้ด้วยล่ะยืนเลย
มันห่อนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเป้าหอยอยากได้ล่ะ
เอาพักอยู่บอก
มันบ่หอนดอก
มันบ่ห่อนเลยได้ลูกใหญ่
พิม
พิม
เป่าแล้ว
ฮะ
เอาพักบ่
พี่โมกินผักอ่ะ
บ่ฮ้อน
ฮ้อน
มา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 เอาใจไปลง
เอาใส่พัดลมก่อนค่ะสัน บ่ฮ้อนก็ว่าฮ้อน
ใส่ลงไปเลย
หอน
ฮ้อนบ่
เดี๋ยวแม่มึงไปสวก
หอนอีหลี
เดี๋ยวแม่เอาดอก
บ่ฮ้อนแล้วพิม
เอาเหรอ
น้องนั่นซื่อๆเย็นแล้วเย็นแล้ว
มันหอนนุ่นๆกินไหม
เย็นแล้วเย็นแล้ว อย่าอย่าบอกว่าฮ้อน ยิกยิกออกเนี่ย
จะบอกว่าห่อน
มันบ่หอน
บ่ฮ้อนไปกำมึงเหรอ
มันเย็น ใช่ปะ
แซ่บ แซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูพี่ เห็นบ่หมูสับหมูชิ้น
เป็ด
ปรุงรสตามใจชอบครับ พูด
ไม่ไม่เอา
เฮ็ดแม่ค้าเฮ็ดตากแดดเลยมื้อนี้
ทนเนาะ
นี่นี่
ทนแดด
ปรุง
อันนี้ลูกมาเอาปรุงเอาบัดนี้
มาเอา ของของน้องพิมพ์บ่นี่
อืม
เอาไม่มาโอเค
ปนวนไปใส่ละ
บ่ลูกชิ้นเอาเดี๋ยวให้ใส่แม่เดี๋ยวแม่แล้วกันนะ
ปรุงรสเลย
มันติดไป
น้องพี่แมวชอบ
เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเอ้า ไปใส่ละพิมพ์
เอาซ่อน เจ้าซ่อน เป็นบ่นี่ซ่อนอยู่ได้อยู่เนี่ยเออตะเกียบเป็นบ่ยี่หน่อยเอาตะเกียบไปละบ่ลูก
ตะเกียบอยู่พี่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยอยู่ใส่
เอา
เล็กหน่อยเป็นหยังคือมากินผักวะ หยิบมาเอาซ่อนเลย อ้าแดดไหม
เฮ็ดแบบ บุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง เฮ็ดกินเองเลย เต็มที่เลย น้องไม้ น้องพิมพ์ปรุงแล้ว
ข้าใส่พี่กับไปใส่
ถ่ายคลิปยาวๆเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน
กินแล้วลูก
น้องนี่นี่ก็เล่นอยุ่นละ
ใส่กระเทียมเจียวหรือบ่ไม้
บอใส่อันนี้กัน
ของน้องพิมพ์ใส่หรือบ่
บอใส่
บ่ใส่ เนื้อมันหอมคือบ่ใส่วะ
เอาน้ำบ่น้ำ
เออตักน้ำให้น้องนะ
น้ำเอาน้ำอีกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายตักให้
ไม่กินน้ำ ไอ้เจ้าของจะบอกว่าให้หนัง
บุญไหว้เนี่ยเด้อพี่น้อง
ไอ้ใครทำโป้เหรอ
ฮะ
ใครทำโป้เหรอ
หัวเขาพร้อมว่าฮ้อน
เย็น
สี่โมงก็มา
เย็นเย็นเย็น
มานั่ง
เด็กน้อยหาซิปคุณยายร้อยหนึงจ้า
ฮะ
กินบ่เบิดดอก กินน้ำกันมาอ่านเพิ่นหลายถ้วย
น้องพิมพ์บ่ใส่ถั่วบ่น้องพิมพ์
หลายถ้วย
บ่ใส่ถั่วบ่
เก่งระบาดไม่ใช่ละ
ปรุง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  ใส่ถั่วนี่ไง
หืม
แซ่บแซ่บไหม กินอีกเด้อ กินคนละหลายๆเลย
เอาเล่นกับคนอีกแล้ว
เทียม
มาร้านนี้ดีปันได ให้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีน้ำโคกมาให้กินอีก
อันถ้วยละอันร้อยก็บ่กินอยู่ได้ติ
ขายให้ถ้วยละห้าสิบนี่ก็ว่าดี
น้ำโคกก็มีกิน
โอ้ปรุงแล้วคือแต่แซ่บเลยล่ะ
มันก็ เป็นแต่นั่นอยู่ดอกให้ห้อยห้อนลูกค้าเฮ็ดเอา
โอ้ มันแต่น้อยนิดละเห็นว่าถือทาง
อย่างนี้ไอ
ปรุงรสปรุงรส
อร่อย
ไอ
อร่อยโอ้
กินผักก่อน
โอ้โหโหยา สิปานนั่นคุณนาย
มาเนาะ
เยี่ยมยกโป้
นี่ถ้าผู้ใดกินแห้งก็ใส่ซีอิ๊วดำ
เนี่ย โอ้ยสีลงไปแต่ค่ะเธอหัวเธอสีตามแม่นี่อีกอยู่ล่ะค่ะ
อืมสุดยอด
มันหันมันเป็นหยังค่ะ มันห้อง
มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ไม่หนาลูกเจ้าค่ะ
มา กินก้อนกินก้อน พี่น้องมาแซ่บๆน้องนี่แซ่บบ่
เดี๋ยวเปิดไว้ ก็กินน้ำเปล่ากับแก้วกับหนองเลย
อืมครับ อืมฮะ
เอาพริกว่ะเนี่ย
บ่ถูกดอกบ่ถือกดอก แมวใส่ทั้งขาง เอาไปกินกับพ่อใหญ่ใด การเฮ็ดให้เล่าการมาปรุงให้เล่าอีก
อืมครับ
ปรุงน้ำกันไปเลย
ว่าสิใส่กระดูก
มันบ่เปีย
กระดูกทั้งเปีย
มาแรงจังลืบออก
ขนาดข่อยต้มแตะโดนแล้วเด้น่ะ
เออ
อืม
ยังบ่เปียอยู่
มาแรงร่อนดีไปยังแล้ว
ร้านดีเฮ็ดเกาเหลากินกับข้าว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์
น้องนี่แซ่บบ่ อ้ำ
ว่ายับกันนะแม่เอาทั้งนี้ไป
กินได้มัดมือพี่น้อง
น้องน้อง
ขอตะบะข้างไว้ ผู้ใดอยากก็ไม่เฮ็ดกิน
อย่าว่าอัพ
แน่จะเฮ็ดสวมหลายแล้วลูก แซ่บบ่ อร่อยบ่
แซ่บปะ
นี่
กินนิดเดียว
อร่อยไหม
กินน้ำแข็ง
โอ
กินน้ำแข็งเล้ย
ใช่ปะ โอ้
โอ้ยไปเทน้ำลง
มันมันบ่มีน้ำ
อืม
นางงามเอ้ย
กิน
เหมือน
กินเลยกินเลยกินกินกินแล้ว
ลอย
บ่ทันได้กินอยู่นี่กินเลย
ลอย
โอ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยจังเดี๋ยวเอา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 ไป อืม
โอเค ไป
ตัดตัด
เอาอันนี้จะไปตำเจียว
ยังพี่กี่ว่าก่อน
โอ้ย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  เอา
ปล่อยเลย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 
เรียบร้อย
เอาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวมาได้เว้ยแล้ว
อืม
เฮ็ดเป็นทัวร์ด้วยเนี่ย แม่ด่าเด้อ
ไม่ แม่กลัว ทีนี้จะทำอะไรคะคุณเธอเอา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 โอ้ยเอาเข้าไป
แซ่บแซ่บ เล่นแล้ว
เรียบร้อย
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืมมาว่าซั่น
ไปแล้วนะ
กินบ่ได้
โอ้เอาซ่อนไว้แค่นั้นแหละ
แต่ในซ้ำ
บอยกินบอยกินบอยกิน
ไปแล้วนะ โอ้ลืมใส่ลูกชิ้น
อืมเคลียร์ให้เขาส่วน
อุ้ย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 ใจแม่สู
เอ้ยเบง เบงอย่างแล้วก่อนแห้งไห้
เครียด
อืม
เครียดหลาย
อะไรเอาเลย
ไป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 หาแม่
แม่
ไปหาแม่
มาหาแม่มาหาแม่เร็วมา
ไปหาแม่
เครียดหลาย
หาแม่จ๋าเร็วหาแม่จ๋าเร็วลูกมา
เอาลงไปทั้งคุณน้ำ คือเทออกแล้ว
อยู่ในแก้ว
โอ้ เทก๋วยเตี๋ยวใส่แก้วเอาไปไหม
โอ้ มามามาหาแม่หาแม่
ไปพี่น้องเดี๋ยวแพ้ว่าจังสิกินครับผม เดี๋ยวตอนไหนกินข้าวเดียว
ป้าหยาคน
อืม เพิ่นอยากกินเป๊ปซี่กับใหญ่เพิ่น
อยากอยากอยาก
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ยตายเอาหยังเสี่ยวหยัง
มา เด็กน้อยกินอิ่มหมดแล้วปะนวลกินอิ่มหมดแล้ว แพ้ว่าก็สิมากิน
เขาเอิ้นอีหยังก่อนนะ อีหยังดอกจ้ะ
หัวไชเท้าบ่หัวไชโป้บ่
ใช้โป ใส่ผัก มาจ้ะใส่น้ำ
ปิดฝาไว้ข่อยสิเฮ็ดเกาเหลามื้อแลง
กินเกาเหลาบ่
อืม
น้ำใสนะคะ
เฮ็ดไปให้ แม่นำ
จ้ะเดี๋ยวเฮ็ด
เฮ็ดกินเองแบบสะใจไปเลย อ้าวบ่ค่อยได้ยินเสียง
มา
มื้อเช้าก็บ่ได้ยินเสียงลืม เปิดไมค์
ลืมเปิดไมค์สิลืมเสียบดิ
อืม
มาจ้ะพี่น้อง
หน่อยกินแล้ว
ตะหน่อยกินแล้ว เฮ็ดกินเจ้าของจั่งสะใจดีไหมพี่น้อง กินเส้นหมี่ ไปซื้อเขากะ มันกะได้น้อยเดียว
เย้ไม่เห็นให้ยายเลยเด้อกับตา ปาดนี่นี่เฮ็ดเป็นเป็น มีแรงข้างล่าง ล่างที่ก็เหรอ คนนะ <laughs> ลูกไป นี่เลยทุงดี
กินผักหลาย แน่ แม่กินก้อนลูก
บับป้าละบับ
ยัง ยังลูก โอ้ยกินขนมบ่ กินขนมบ่ กินกะละแม่บ่
จะละมั่ง หวานมือ
ใส่รองเท้าย่างเนี่ย ใส่รองเท้าย่างเนี่ยเหยียบ น้ำเหยียบอย่างเด้
ป้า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  ไป
เฮ็ดเอาไปไว้กินน้ำเด้อบี
ไปไป ฮะ
อะไร น้าบ่ได้กินอีกแล้วเลย
เอาไปทิ้ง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 
มีแต่ไอ้หน่อยแล้วสิกินนั่นเนี่ย
เอาไปทิ้งเด้อ อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
เฮ็ดไปไว้โลด
ไปเดินเดินเดินเอาไปทิ้งเอามานี่เอาไปทิ้งอ่ะ ก็เสียวทิ้ง
พอแล้วค่ะ
มามาล้างมือ เจ้า
จ๋า
เสียใจ
อะไรจ๋า
บ่เล่น
อันนี้เล่นบ่ได้จ้า
อันนี้อ่ะ ขอแล้วแม่
เดี๋ยวนอนอีกรอบนึงนะจ๊ะ
เอ้ยไม่กินมาได้ไหมกินมาได้เลยว่าไม่แกอยู่
รู้สึก ยำ มื้อนี้งอแงต้องนอนอีกรอบนึง
มา
มานี่แกะให้
ตา
แกะ
มา มา
มันสิตกคือยังมีกี่เด้
ว้าว เดี๋ยวเงินกระตุกต้องหันนี่ ไปไปไปทิ้งยังรถไปยังรถทุ่งไปเด้อ
ไง
ยัง
เอาเอา
ถุงน้อย
เอาไปละ
เอา
มาเจ็บจ้า
เอา
ถุงใหญ่ก็เอาไปรถเปียง
แมวมามา
เอาเอา
พี่
โอ้ยมาพี่มา อย่าไปกวนแม่
อ้า มเนี่ย มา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 ไปดูเลยมา
อืม
ลืมเปิด
ลุกตื่นตื่นเลย
ห่อนนี่
หาบ่พอเด้น่ะ
ป้าป้า ป้าป้า
ใส่ถุงใหญ่ละใส่ไปรถ
ป้าป้า ป้าป้า ป้า
ครับ
ให้บอกว่ามันแม่อุ๊บ โอ้ไว้ อี หนึ่งสอง
บ่เคยปล่อยน้ำมันเบิดน้ำมันเบิดเฮียนอับตับ
มันขึ้นไปทอดไข่เนี่ยหมด
บ่เขาว่ามันยังอยู่ มันไผบ่ยัง
เลยเด้ เดิน ใช่จ้า ที่ดูแบบเสีย หนึ่งสอง
เอาลุงเวทแล้วบ่หยุดบ่วะ
เราไก่สิหยุดแล้วเด้เราเลยถามมาเดียวเดียว
โอ้
มันจ่อมืออื่นเราก็ไปอีกเนาะ
เย้
เย้
ให้ไฟ ไป
ไป
อ่ะแม่
ผ่านมาคือ
แม่แม่
อืมเขาก็เทิร์นมาแล้ว
เสี่ยวนี่
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง
ตานี่ล่ะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
นักวันนี้
เลี้ยง เออเลี้ยง
อันอันนี้เล่นมาได้
อืมลูกชิ้นนี่พอกินอยู่เด้
เลี้ยงเลี้ยง
แล้วพิมพ์
อืม
พิมพ์บ่กินลูกชิ้น
บดชิดบดชิด
มากิน
แซ่บบ่พิมพ์
เฮ้จะเจียนโชเดอร์โชเดอร์เดอร์โชเดอร์เดอร์พี่ลองให้น้องเต้นนะ
เอ็นยอดดี
เอ็นโชเดอร์ดีโดดีโชเดอร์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 
Baby shark อ่า
โอ้โอ้
กู
เกือบตกห่านเวที
ปากู หานวิธี กู
ไปไปก่อนพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน
จุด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 
นี่แหละ เออนี่ นี่
Baby shark จุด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 
ตรงนี้นี่เห็นมือ
จุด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 อ่า กูดมากูดกูด มากูด
ไปกันครับสวัสดีครับ
มา เฮ้ยแม่